พระองค์นี้ ด้านหลัง เป็นลายพิกุล เห็นไหม อ่าด้านหลังเป็นลายพิกุล องค์นี้ก็เป็นลายพิกุลเหมือนกัน นะครับอ่า องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ เออนะ ดูกระบวนการผลิต คือสององค์เนี่ย เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า กระบวนการผลิตที่แตกต่าง นะครับเนี่ยอย่างองค์นี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นองค์ดารานะ องค์ดาราของ หนังสือพระต่างๆเนี่ยที่ มิสเตอร์ไลกอตวินเนี่ยนะ นะ มันคล้ายๆกับองค์ของมิสเตอร์ไลกอตวินเศรษฐีฮ่องกงเลย เห็นไหม จะเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้เลย อ่าเพื่อนๆดูเนี่ย แล้วดูเนี่ย เห็นไหมว่าวิธีผลิตมันต่างกันละ แล้วสังเกตเส้นซุ้มนะ เห็นไหม เส้นซุ้มอันนี้ตั้งฉากลึกนะซอกแขนลึก เทียบกับองค์นี้ นะ ลักษณะเส้นซุ้มเขา เห็นไหมว่าลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงกระบวนการผลิตที่ต่างยุคกัน เห็นไหม พอเราเห็นอย่างนี้เราเรารู้รู้ได้ไหม รู้ได้ไหมว่าอะไร อะไรที่มันต่างกัน นะ เห็นไหมเส้นซุ้มที่เป็นลักษณะดั้งเดิมเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ตั้งฉากแบบนี้ ที่ผมเรียนให้ทราบบ่อยๆว่าไอ้ลักษณะเส้นซุ้มแบบนี้เนี่ย มันเป็นพระ รุ่นใหม่อ่ะ พระเก๊พระโรงงานเนี่ยนะ แต่เพื่อนๆเข้าใจไหมว่า ถ้าเรามาดูตำหนิพิมพ์ทรงเนี่ยนะเราจะถูกหลอกได้โดยง่าย เพราะอะไรเพราะเขาถอดพิมพ์มาได้ เห็นไหมโอ้โหหลังเป็นหลัง หลังแบบนี้เนี่ยจะไม่เห็นละนะทุกวันนี้จะไม่เห็นในตลาดละ นะแล้วหลายๆคนดูโอ้โหเนื้อหาความเก่าแบบนี้ นะเนี่ย เห็นไหมว่า ลักษณะเหมือนองค์ลุงพุทธเลย ที่ตรงพระอุระเนี่ยมีเส้นเส้นอะไรเส้นผ่าอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมว่าลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยมันมันไม่ปกติอะนะกระบวนการผลิตยุคใหม่ พอเราดูจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า พื้นผนังมันมันเรียบตึงไง นะ เส้นซุ้มตั้งฉากอย่างเงี้ยคือถ้าเจอพระที่มีลักษณะเส้นซุ้มตั้งฉากแล้วบอกว่าเป็นพระที่ทันยุคสมเด็จโตเนี่ย เพื่อนๆจะเชื่อหรือว่า จะปฏิเสธ ว่าไม่ใช่ แล้วดูองค์นี้ เห็นไหม ลักษณะเส้นซุ้มมันไม่ได้ลึกหนานะ เห็นไหม มันเส้นใหญ่ก็จริง นะเส้นซุ้มเขาไม่ได้ตั้งฉาก แต่ด้านหลังนี่ก็เป็นหลังพิกุลดอกพิกุลอยู่ เห็นไหม อันนี้ กับอันนี้ เห็นไหม แล้วจะมาบอกว่า แท้แท้แท้เพราะว่าเป็นพระสมเด็จโตเนี่ยเนื้อแบบนี้เก่าทันนี่เนื้อผงใบลาน แล้วนี่เห็นไหม พอเราดูเส้นซุ้มเนี่ยเรารู้แล้วว่ากระบวนการผลิตมันต่างกัน และกระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการผลิตของพระโรงงานนะ นะ แต่กระบวนการผลิตแบบนี้ ถ้าเอาพระแบบนี้ไปถอดพิมพ์สร้าง เพื่อนๆคิดว่า มันจะได้รูปแบบแบบไหน ใช่ไหมเห็นไหมว่า พอเรารู้กระบวนการผลิตเนี่ยเราจะรู้เลยว่า พระเนี่ยเป็นพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับแล้วเราจะรู้เลยว่า พิมพ์ทรงเนี่ย ก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยมีวัดอะไรบ้าง ใช่ไหม อ่าแล้วทีนี้เราก็ไปไล่เรื่องของเนื้อหาความเก่า นั่นแหละมันถึงจะมา เนี่ย เห็นไหมเนื้อหาความเก่า ลักษณะของพระแบบนี้เกิดจากอะไรเพื่อนๆเข้าใจไหม ดูออกไหมว่าลักษณะการการเกิดผิวที่ขลุกขระแบบนี้เนี่ยเกิดจากอะไร อ่าถ้าผมบอกว่านี่ก็คือลักษณะของพระที่แช่น้ำมนต์ เพื่อนๆจะถึงบางอ้อเลยใช่ไหม เห็นไหม ลักษณะของพระแช่น้ำมนต์ นะครับ อืม แล้วดูเนื้อเขา เนี่ยสูตรเนื้อวัดระฆังเป็นแบบนี้ ใช่ไหม เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะเรามีสมเด็จสองสี่เก้าห้าเนี่ยเป็นต้นแบบที่ใช้ในการเรียนรู้เทียบเคียง พระสมเด็จสองสี่เก้าห้า นี่ เห็นไหม สองสี่เก้าห้าเนื้อแบบนี้ ความเก่า เรารู้ละความเก่าของพระเจ็ดสิบสองปี แต่เนี้ย เห็นไหมความเก่ามัน มันมาที่หลังเรารู้แล้วว่าแบบนี้เนี่ยเก่ากว่าแบบนี้ อ่า เห็นไหมว่า เนื้อเขายังไม่ได้แห้งเซ็ตตัว นะครับเนื้อเขายังไม่แห้งเซ็ตตัวเหมือนกับเมื่อกี้ แต่เส้นซุ้มลักษณะเส้นซุ้มถ้าเทียบกับ โรงงานนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเส้นซุ้มเนี่ย มันมีพัฒนาการ ต่างกับพระโรงงานเพราะว่าพระโรงงานเนี่ยเห็นไหมเส้นซุ้มมันตั้งฉาก หนา เอ่อตั้งชันเลย นะ และซอกแขนพระไม่ได้ลึก เนี่ยคือลักษณะของพระแท้ แล้วพอเราเข้าใจเนื้อหาเนี่ยเราจะรู้ว่า เนื้อหาสูตรแบบนี้เนี่ยมันเป็นสูตรพระเนื้อผง เห็นไหม แล้ว นี่นี่นี่ มันมีเก้าห้า หลังตาแผ่นดินแบบ เนี่ยหลังตาแผ่นดินแบบนี้ สิ่งสำคัญของหลังตาแผ่นดินหรือพระสมเด็จหลวงปู่นาคก็คือการตัดข้าง เพราะเขาใช้ตัดมือนะครับ เห็นไหมว่าการตัดมือเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยของพระสมเด็จหลวงปู่นาคแต่องค์นี้เนี่ยมันแปลกตรงนี้ไง เป็นพระที่มีหน้ามีตา เออ นะ เห็นไหมคือถ้าเพื่อนๆเห็นเนื้อแล้วเพื่อนๆเข้าใจได้ว่าเป็นพระหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้าเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถจะได้พระแท้แล้วนะ เห็นไหมแล้วทีนี้ สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่ามันมีพระเก๊จำนวนหนึ่งนะที่ถอดพิมพ์ ถอดพิมพ์ไปทำ เห็นไหมหนึ่งเลยเส้นซุ้มเพื่อนๆสังเกตดูนะลักษณะเส้นซุ้ม มันจะไม่ลึกตั้งฉากใช่ไหม เห็นไหม นี่เป็นเอกลักษณ์ของ พระที่สร้างในปีสองสี่เก้าห้า สูตรเนื้อเขาเนี่ย เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมว่านี่คือสูตรเนื้อของหลวงปู่นาควัดระฆัง ก็คือสูตรเนื้อวัดระฆังนี่แหละ พอเราเห็นแบบนี้แล้ว เข้าใจโดยง่ายไหม ว่าพระสมเด็จเนี่ยมันเล่นไม่ยาก แต่ที่มันยากก็คือเราไม่เคยเห็น เมื่อเราไม่เคยเห็น มันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าการตัดสินว่าพระแบบไหนแท้หรือไม่แท้ พอเราเข้าใจเนื้อเนี่ย นะเรามาเห็นแบบนี้เนี่ย เออ เราเห็นแบบนี้เนี่ย อ่ะเพื่อนคิดว่าอะไรเก่ากว่ากันอีก เห็นไหม เราก็ค่อยมาเทียบดู คือเราเห็นพิมพ์ทรงเนี่ย ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าแต่ละองค์นี้พิมพ์อะไรอะไร การที่มากำหนดพิมพ์เนี่ยมันคือการกำหนดว่าอะไรมันหายากนะมันหายากคือว่ามันไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดใช่ไหมเขาก็เลยตั้งคุณค่าความหายากเป็นอะไรที่มันมีราคาแพง ก็เท่านั้นเองแต่ถ้าคุณรู้ว่า อย่างนี้ สูตรเนื้อเป็นสูตร
ของวัดระฆัง พอเรารู้ว่าเป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังแล้ว เราก็มาดูว่าวิธีการผลิตนะครับของแต่ละยุคนะถ้าเป็นสองสี่เก้าห้ามีวิธีการผลิตแบบไหน อ่าเป็นพระตัดมือหรือว่าทำพิมพ์ออกมาแล้วมีเครื่องมือที่ว่าบังคับแม่พิมพ์นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยเราจะเห็นว่าลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยมันแตกต่างกับเส้นซุ้มของสองสี่เก้าห้าอย่างชัดเจน เพราะว่าเส้นซุ้มของสองสี่เก้าห้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีพระของหลวงปู่นาคมากกว่าหนึ่งองค์นะครับแล้วก็หลากหลายพิมพ์เพื่อนๆจะเห็นว่า ซุ้มการแกะแม่พิมพ์ของ พระหลวงปู่นาคนั้นน่ะ แต่ละยุค จะต่างกัน แล้วเราก็มีองค์นี้มาเทียบดู เห็นไหมว่าลักษณะของพระเนื้อผงใบลานก็จริงนะครับ แต่เส้นซุ้มแบบนี้เนี่ยนะ แต่เพื่อนๆดูว่าการตัดข้างเนี่ย ใช้ มือตัดเออเป็นวิธีการตัดมือ เราจะตีว่าพระนี้เป็น พระเก๊พระโรงงานหรือว่าเราจะตีว่าเป็นพระในยุคของหลวงปู่นาคเห็นไหมแล้วเพื่อนๆดูสิมีมีเศษ อะไรเนี่ยเปลือกไม้ใช่ไหมเออมีเศษไม้ฝังอยู่ด้วย คือ ลักษณะของ พระที่สร้างเลียนแบบเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือว่าหนึ่งก็ สร้างเลียนแบบของแท้ นะครับสองก็คือว่าสร้างใหม่ขึ้นมาเลยมีมวลสารตามที่ ได้รับรู้กันมาว่าต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงต้องมีเศษหินเศษดินเผาอะไรเนี่ยผสม คือ ส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นพระสมเด็จในยุคสมเด็จโตจริงๆเนี่ย มันไม่น่าที่จะ มีหลากหลายเนื้อในในพระองค์เดียวอะนะครับนะคือลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นพระที่มีส่วนผสมมากเกินไป นะครับแต่ จะตีว่า แบบไหนเก๊เนี่ยเห็นไหม แบบไหนเก๊หรือไม่เก๊เนี่ยมันต้องอาศัยว่าคุณศึกษาจากกลุ่มไหนอย่างไร ใช่ไหมครับ อ่า จะไม่ชี้ชัดฟันธงเพราะว่าการชี้ชัดฟันธงเนี่ยเราต้องมีตัวเทียบมาตรฐานเนี่ยอย่างองค์นี้เนี่ยที่บอกเพื่อนๆว่า เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆัง เพราะเป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังเรารู้ได้ไงเราก็ใช้พระสมเด็จสองสี่เก้าห้าหลวงปู่นาคนี่แหละเป็นตัวเทียบแล้วเราก็ดูว่าสองสี่เก้าห้ากระบวนการผลิตเขาเป็นอย่างไงเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตด้านข้างเนี่ยเป็นการตัดมือ เมื่อเป็นการตัดมือเนี่ย เราพอจะนึกภาพได้ไหมว่าแม่พิมพ์เขาเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน ก็คือว่าไม่ใช่แม่พิมพ์เหล็กแบบปัจจุบันนี่แหละที่ว่ามันบังคับใช่ไหมคือแม่พิมพ์อย่างอองค์นี้เนี่ย เห็นไหมว่า นี่เป็นพระสมเด็จปากน้ำนะครับรุ่นหกอ่า พระไตรปิฎกเนี่ย เครื่องมือที่ใช้ทำเนี่ยคือแม่พิมพ์เนี่ยเป็นลักษณะของแม่พิมพ์บล็อกทองเหลืองหรือว่าแม่พิมพ์เหล็กเนี่ยแหละนะ เห็นไหมว่ามันเป็นแม่พิมพ์ที่เขาบังคับอยู่ใน ในแม่พิมพ์แล้ว ดังนั้นมันจึงไม่ใช้การตัดข้างหรือตัดมือ นะครับเพราะว่าพอปั๊มกดออกมาเนี่ยเราจะเห็นมีเนื้อปิ้นหรือว่า ขอบข้างเนี่ยมันจะเรียบตึงไปเลยนะเหมือนกับไอ้เวลาเราทำอิฐบล็อกอ่ะใช่ไหมทำอิฐบล็อกเนี่ยมันก็จะ ตรงไปเลย แตกต่างกันกับพระทำมือที่ว่ามีการตัดมือด้านข้างแล้วทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า มันมีลักษณะของ รอยข้างอย่างเงี้ยนะ เออมันเกิดจากอะไร เราก็ต้องไปศึกษาต่อเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้นเอง นะครับ รอยแยกขอบข้างเนี่ย มันไม่ใช่พระถอดพิมพ์แน่นอนเมื่อไม่ใช่พระเมื่อไม่ใช่พระถอดพิมพ์นะ เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่า นี่คือลักษณะของพระแท้ อ่าแล้วมาดูสูตรเนื้อเห็นไหมสูตรเนื้อเนี่ย ก็เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆัง ทีนี้ เราก็มาเทียบกับอีกองค์หนึ่ง นะสูตรเนื้อเหมือนกัน กระบวนการผลิตเหมือนกันมีการตัดข้างด้วยมือนะครับแต่เนื้อหาความเก่าต่างกัน นะนี่นี่แหละคือวิธีการค้นหาความจริงเพราะว่าพระแท้แท้ที่พระ พระแท้ไม่ได้แท้ที่คนใดคนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นเซียนเป็นสมาคมหรือว่าเป็นผู้รู้ท่านใดเนี่ยมาบอกว่าแท้หรือว่าเก๊แต่ว่าอยู่ที่องค์พระ พอเรามาเปรียบเทียบกระบวนการผลิตแล้วเราจะเห็นความแตกต่างอันดับแรกเลยก็คือเส้นซุ้มนะครับ ลักษณะของเส้นซุ้มของพระทำมือแบบดั้งเดิมนั้นน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราพิจารณาแต่เรื่องราวของ การตัดข้างแล้วก็มีขอบกรอบกระจกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราต้องมาคิดวิเคราะห์ว่า มันเกิดจากการถอดพิมพ์หรือมันเกิดจากอะไรใช่ไหมเราให้พระอธิบายความจริง เราให้พระอธิบายว่าเป็นพระแท้เพราะอะไรไม่แท้เพราะอะไร ซึ่ง ถ้าทุกคนสามารถจะเรียนรู้และทำความเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะไม่ทะเลาะกัน ใช่ไหมครับเห็นไหมว่าความเก่าแบบนี้แล้วพระที่มีเนื้อหาออกเหลืองแบบนี้เนี่ย จะเป็นพระที่เก่า นะครับซึ่งคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะใช้จะจะเล่นหาพระแบบนี้นะครับ
จะเป็นพระเก่า ทั้งนั้นเลย แล้ว เส้นซุ้มของของพระสมเด็จเก่าๆเนี่ย จะมีลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นเลย นะ คือเราไม่ต้องใช้กล้องส่องก็ได้แค่ดูตาเปล่าเราก็รู้แล้วว่าลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้เนี่ย เป็นพระที่มีกระบวนการผลิต ก่อน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อ่าพอเรารู้แบบนี้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถจะคัดแยกได้ใช่ไหม เนี่ยอย่างเนี้ย นี่พิมพ์เจดีคว่ำ อ่าลักเจดีคว่ำอย่างเงี้ย เห็นเนื้อนี้ เห็นไหม ลักษณะของเส้นซุ้มเขา เขาก็ไม่ได้ตั้งชันใช่ไหม นะ แบบนี้เนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เพื่อนๆเรียนรู้เข้าใจ ทีนี้เรื่องของการตัดข้างเห็นไหมว่า ไอ้ตัดข้างแบบเอาออกมาตัดมือข้างๆข้างหลังเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้ กับเครื่องตัดเนี่ยเห็นไหมว่า พอเครื่องตัดเนี่ยมันถูกบังคับ มันจะเกิดความเข้ามุมมันเหลี่ยมเก้าสิบองศาอย่างนี้เลยเห็นไหม มันมันเข้ามุมแบบนี้เลยอ่ะ ซึ่งมันต่างกับ ต่างกับมือมือตัดเห็นนะ อ่าความคมมันต่างกัน เนี่ยคือเอาพื้นฐานนี้ไปให้ได้ให้ได้ก่อนเอาให้ให้รอดก่อนใช่ไหมพอพอรอดจากการแยกพระก่อน สองพันห้าร้อย ให้ได้นะคุณจะมีความสุขละคุณสามารถจะแยกพระได้ละ